โฟกัสหรือยัง ไผน้อได้นั่งตำแหน่งนางเอก ที่คัดแล้วอยู่ในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ หากเลือกบ่ได้ มาเอาลิลลี่คนผู้ฮ้ายใหญ่ เอาไว้ไล่เป็ดไล่ไก่ เป็นคนซ่อมใจ ยามอ้ายอกหัก
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพง สู่หม่องสู่แจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้ฮ้ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้สิพามาเบิ่งข้าวที่หว่านไว้แต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะ ตอนนี้ออกมาแล้วค่ะ ค่ะ ตามมาเบิ่งมาชมกันได้ค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
ค่ะ ตานั่นกะหว่านเมื่อสี่ห้ามื้อ สองสามมื้อค่ะ นี่ก็ได้วันที่ 4 ค่ะ สิถึงเดือน นี่จำได้ว่าตัวเองหว่านกล้าตานี่นะวันที่ 4 ค่ะ ก็ใกล้สิได้ดำแล้วพี่น้อง ค่ะ นาที่หว่านไว้เด้อพี่น้อง มาให้เบิ่งค่ะ กำลังออกค่ะ ออก งามอยู่ นี่คือนาน้องทหาร ค่ะ 12 มื้อค่ะพี่น้อง หลังจากหว่านกล้านี่ หว่านข้าวมานี่ นี่นับเบิ่งแล้วได้ 12 มื้อนี้ค่ะ หม่องนั่นบ่ออก ค่ะ นี่ก็นาหนองหินค่ะพี่น้อง นาหนองหินก็ออกแล้ว พอดีฝนมา ฝนมาท่วมพอดีค่ะ พอดีแตกเป็นต้นกล้าพอดีเนาะค่ะ เสียงเขียดจะนามันก็ฮ้องแอบแอบ ค่ะ นาโนนกกขาวเด้อพี่น้อง ออกแล้วค่ะ โฟกัสหรือยัง ไผน้อได้นั่งตำแหน่งนางเอก ที่คัดแล้วอยู่ในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ หากเลือกบ่ได้ มาเอาลิลลี่คนผู้ฮ้ายใหญ่ เอาไว้ไล่เป็ดไล่ไก่ เป็นคนซ่อมใจ ยามอ้ายอกหัก
อยู่สุขใจ ไทยส้มป่อย ทิวทัศน์งดงามใช่ย่อย เห็นเรือล่องลอยลำโขงธารา เมืองมุกดาหาร และเห็นเพลินใจเพลินตา ส้มป่อยนี่นะ เป็นหมู่บ้านมีมายาวนาน เมื่อสมัยเรือขึ้นล่อง โดยสารส่งเสียงคล้องจอง ชะโนดสโน นาโพบ้านหว่าน ส้มป่อยเป็นน้ำคู่กันกับหัวดอนตาล ไทยลาวประสานเชื่อมโยงสัมพันธ์กันมานานเนา ชาวบ้านส้มป่อยไม่ท้อไม่ถอย ฮักแพงแบ่งปัน ร่วมแรงแข็งขันสร้างสรรค์ปรองดอง ไม่หมองไม่เศร้า วอนหลวงปู่รอดคุ้มครองให้ปลอดภัยผ่านบ้านเรา ฮีตคองของเก่า